มันบอกว่าก่อนจะทำอะไรทั้งหมดให้ทุกคนแผ่เมตตาจิตไปในโลกทั้งปวงนัง่นหมายความว่าในโลกนี้ใครจะอยู่ที่ไหนก็ตามเราคิดว่าเราจะเป็นมิตรที่ดีของคนศสัตว์ทั้งโลกเราจะไม่เป็นศัตรูกับใครนั่นคือเมตตาแล้วริสองธดวน,นา เราจะมีความสงสารถ้าไม่เกินมีใสที่ใครมีทุกเราจะช่วยได้เราจะช่วยคนทุกถ้าทุกควาทุกคนตั้งใจอย่างนี้อารมณ์ใจจะเป็นสุขตอนนี้ไปก็ขอแนะนำะยานทีจะยานแปดที่ค้างอยู่เมื่อวานนี้ก็มาติดอยู่ที่เจโตริย,ยานอนาญาอยมือลงไม่ต้องไม่ต้องสมมือนะโยมนะที่จะเมื่อยมากเวลามาก นั่งสบ,บายคำา่่ยานแปดนั้นในช่วงแรกนี่เขาบอกให้ทราบว่าจะอธิบายเรื่องยานต่างๆก่อนพอถึงเวลาจะได้อธิบายเรื่องการปฏิบัติมโนยิทธิคำา่่จุตูปปาดียานหมายถึงยานที่รู้ใจคนอื่นอันนี้มีความสำคัญกับนักปฏิบัติมาก เพราะว่าก่อนที่เราจะรู้ใจคนอื่นเราก็รู้ใจของเราเองซะก่อนสำหรับใจที่เราจะพึงรู้ในวิสุทธิมรรตท่านบอกว่ามีลักษณะหกอย่างแต่เด้ว่าในที่นี้จะขอเอาย่อมาเหลือแค่สามอย่างที่หกอย่างของท่านหมายถึงว่าอารมณ์ใจมีจิตสีดำสี่ดำมากหรือดำจางแดงมากหร้วแดงจางขาวมากแล้วขาวจางอย่างนี้เป็นต้น ก็จะเว้นไว้เอาเหลือแล้วสีดำสีแดงสีขาวถ้าอารมณ์ใจสีดำหรือเทาก็แสดงว่าจิตของบุคคลน,นั้นมีทุกข์ถ้าอารมณ์ใจสีแดงหมายที่คนนั้นมีอารมณ์เป็นสุขอยากได้สิ่งของเข้ามาถ้าอารมณ์ใจสีขาวหมายที่ว่าจิตใจเป็นเบิกขาวางเฉยว่างจากสุขว่างจากทุกข์มีจิตใจสงดไม่รมสบาย นี่หมายถึงสีเครื่องคนธรรมดาตอนนี้สำหรับท่านพุทธบริษัทที่เคยเจริญมโนยิธทธิได้แล้วก็จงเอาใจของเราทำใจให้ขาวสะอาดเป็นอย่างตำ่ำและโดยเฉพาะอย่างยิ่งแค่ขาวสะอาดเป็นมันก็ยังไม่พอเพราะว่ามันยังไม่ใช่ใจของผู้ทรงฌานแค่ขาวสะอาดก็ดีแค่แดงก็ดีแค่ดำก็ดี เป็นกําลังใจเขาผู้ถุชนอี่ถ้าเป็นกําลังใจของผู้ทรงฌานมันจะมีเป็นแก้วคลุมรอบรอบหัวใจถ้าเป็นฌานสีก็จะเป็นแก้วใสในใจทั้งดวงดังนั้นนักปฏิบัติกะพยายามจับอารมณ์ของใจขับกิเลสให้ออกจากจิตคำไม่กิเลสตัวนี้ก็คือนิวรณ์ ไม่ให้มันเข้ามายุ่งกับใจให้สายสะอาดเป็นแก้วนี่สำหรับนักสมถะภาวนาถ้านักเจริญวิปสัสนาภาวนาก็พยายามขับใจให้แฝงตาไปยับรอบดวงใจถ้ารอบรอบบางบาง,บางยางนี้ถือว่าเป็นกิจเข้าถึงวิปสัสนาญาณเบื้องตน้นยังไม่เป็นพระอริยเจา้าแต่ว่าถ้ากิตใสายเป็นแก้วถือว่าอารมณ์เบลเบคหาย,ยาน อย่างนี้ถือว่าจิตใจของเราเริ่มสะอาดจิตทรงตัวถ้าจิตใสเป็นแก้วธรรมดาเป็นชานสีเวลานั้นจิตจะมีเฉพาะเอกคตารมับรเบขาเพื่อจิตจะมีอารมณ์เป็นหนึ่งแล้วก็มีการวางเฉยไม่เนื่องกับอะไรทั้งหมดการรู้จิตใจของเราแบบนี้เป็นประโยชน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาตื่นขึ้นมาเช้า จะต้องเรียชำระจิตก่อนในนักปฏิบัตินะอันดับแรกแผ่เมตตาจิตเป็นจักรวาลทั้งปวงก่อนคิดว่าเราไม่เป็นศัตรูกับใครและในการที่สองจะมีความสงสารตั้งใจคิดว่าคนก็ดีตส์ค็ดีในโลกนี้ถ้ามีความทุกข์ถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะพึงช่วยได้เราจะช่วยให้มีความสุข ถ้านั้นเป็นเศษเกินวิสัยที่เราช่วยไม่ได้เราคิดว่าถ้าโอกาสมีเราจะช่วยอย่างนี้จิตใจก็สะออมหลังจากนั้นก็ระงับนิวรณ์ห้ารายการเคื่อหนึ่งอารมณ์พอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมรับสัมผัสระหว่างเพศตอนนี้ต้องตัดทิ้งไปโชคราวรายการที่สองอารมณ์ไม่พอใจรายการที่สามความง่วง <c oughs> รายการนี้สี่อารมณ์ฟุ้งซ่านเกินไปรายการนี้ห้าสงสัยในผลของการปฏิบัติทั้งห้ารายการนี้เวลานั้นเราตัดตัดหมดทำอารมณ์เฉยๆแล้วก็ตั้งใจหงดรู้ลมให้ใจเข้าออกแล้วภาวนาตามทางภาวนาก็ได้พิจารณาก็ได้แล้วก็ต่อนนั้นไปก็พยายามสังเกตจิต ถ้าทุกคนสามารถชำระจิตให้ใสสะอาดเป็นแก้วเวลาเช้าทุกวันจิตของท่านจะมีการทรงตัวในฌานต่อไปเมื่อเวลาเช้าตื่นใหม่สามารถชำระเป็นแก้วได้ต่อไปเวลากลางวันทำงานเหนื่อยๆก็ลองสังเกตใจหยุดจากงานนิดหนึ่งสังเกตจิตทันทีว่าเวลานี้จิตเรามีสีอะไรถ้ามีจิตสีดำใช้ไม่ได้เป็นจิตเลว ถ้ามีจิตสีแดงเพราะการยินดีในวัตถุก,ก็ยังใช้ไม่ได้ติดวัตถุกเกินไปถ้าจิตสีขาวธรรมดาเป็นสีขาวปกติก็ถือใช้ไม่ได้เป็นจิตของปุถุชนเกินไปถ้าบังเอิญจิตใสสะอาดได้ทุกขณะทุกเวลาที่เราต้องการเราก็ภูมิใจได้ว่าการทรงสมาธิที่เรามีผลแต่ความจริงเวลาทำกลางวันไม่ต้องนั่งขัดสมาธินึกถึงจิตตับธรรมดาธรรมดา ตอนนี้เจโตวิญญยานถ้าทำจิตของเราใสาสะอาดถึงที่สุดแบบนี้แล้วก็ยังพึงทราบว่าถ้าเราต้องการรู้ใจของคนอื่นจงคิดว่าเราจะรู้ได้แค่กำลังใจของเราทรงตัวอยู่ในคุณธรรมอย่างนั้นนั่นหมายความว่าจิตของเราสามารถทรงอยู่ขั้นปฐมฌานเราก็เย้รู้คนอื่นได้แค่ปฐมฌานฌานที่สองรู้ไม่ได้ ถ้าเราได้ชานสีก็รู้คนอื่นได้แค่ชานสีเลยกว่านั้นเรารู้ไม่ได้ถ้าเราเป็นพระอริยบองต้นก็สามารถรู้แค่ของเรารงความว่าถ้าเรารู้ได้แค่ไหนเราได้แค่ไหนรู้เขาได้แค่นั้นถ้าเกินไปไม่เห็นตอนนี้อยากใจเห็นจริงๆก็งจงใช้กําลังใจของเราโดยเฉพาะอันดับแรกขับกําลังใจของเราให้ใสสะอาดจริงๆเสียก่อน หลังจากนั้นก็ใช้กำลังของมโนยิธิคือพิญญาขึ้นไปเฝ้าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรงและตัดกำลังใจความรู้สึกอย่างอื่นว่าคนนั้นดีคนนี้เลวคนนั้นได้อย่างนั้นคนนี้ได้อย่างนี้ตัดทิ้งไปทำกำลังใจเป็นเบกขาคือวางเฉยหลังจากนั้นก็ทูลถามพระพุทธเจ้าตรงว่าบุคคลคนนี้ จะมีกำลังสมาธิขั้นไหนจะมีฌานสมาบัติขั้นไหน,จะ,น,ไหนจะมีความเป็นพระอริยเจ้าขั้นไหนขอเห็นใจเขาบคุคคลคนนั้นจะขอพระองค์บอกด้วยอย่างนี้เราจะเห็นติดเขาชัดเจนแจ่มใสต่ตางตามคุณธรรมที่เขาทรงอยู่แล้วก็สามารถจะรู้ได้จากการบอกของท่านว่าเขาทรงอารมณ์ใดๆอยู่นี่การรู้จิตมีประโยชน์อย่างนี้ ถ้าหากว่าท่านทุกคนสามารถได้เจตวิญยญาณยาทำจึงคล่องพอได้ยินชื่อคนไร้ยินชื่อสัตว์จะรู้ได้ทันทีว่าท่านผู้นี้ทรงอารมณ์อยู่ขั้นไหนขั้นปุถุชนคนที่หนาแน่นไปด้วยกิเลสในกระไมยความวาจิตจะดำธรรมดาจิตจะแดงธรรมดาจิตจะขาวธรรมดาถ้าท่านผู้ทรงฌาน ถ้าชานต่ำก็จะมีจิตเป็นแก้วรอบตัวบางๆถ้าหากว่าท่านนี้ได้ชานด้านสองก็จิตเป็นแก้วรล่ลึกลงไปประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าหากว่าชานั้นสามจิตจะเป็นแก้วเกือบทั้งดวงจะมีการเปแกนนิดหน่อยถ้าได้ชานสี่จริงๆจิตจะใสสะอาดเป็นแก้วทั้งหมดถ้าหากว่าเป็นนักเจริญวิปัสสนาญาณแต่ยังไม่ได้เป็นโสดาบัน รอบๆกำลังจ <Es> <an> ิตจะแผ่วพราวรรยับสวยสดงดงามถ้าเป็นมัศดานแล้วกำลังจิตความแผ่วพราวของท่านผู้นั้นจะลึกขึ้นไปประมาณ25เปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นพระสีธาคามีความแผ่วพราวจะลึกขึ้นไปประมาณ50เปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นพระนาคามีความแผ่วพราวจะลึกเต็มดวงแต่ว่ามีแกงข้างในเล็กน้อยส่วนมากเป็นแกนแดง ถ้าเป็นพระรหันต์จริงๆจิตใจของท่านบนนั้นจะแผ่วเปาเป็นประกายพึกและจะขยายเป็นดวงใหญ่นี่เป็นกำลังใจพระรหันต์นี่ถ้าเรารู้เจตวริรยานมีคุณประโยชน์อย่างนี้ต่อไปก็เป็นปุกเพนิวาสานุสติยานปุกเพนิวาสานุตติยานคือการละลึกดัชาติได้สาหรับจุตูปป,ปาจะเจตวริยานานั้นถ้าเราขับกํบาลังใจแบบนี้ระจิตเราก็สะอาด เก้าเป็นถึงขั้นฌานโลกีที่เป็นภริยะตอคสามขั้นตําดับพระรู้ใจมันขับง่ายกิเลสถ้าได้เจโตญาณเน่ยขับกิเลสง่ายต่อไปก็เป็นปุเพนิวาสานุสติญาณคือการระลึกชาติได้การระลึกชาตินี้ต้องทําให้คล่องเหมือนกันให้นูรู้ได้ทันทีทันใด เห็นคนประเภทนี้เราให้มีความรู้สึกว่าเราเคยเกิดเกิดเป็นคนอันดับนี้บ้างไหมถ้าเกิดมาแล้วกี่ครั้งเขาดูภาพเท่านั้นภาพนันหมายความว่าตัวบคุคคลแ้ะมีรูปร่างหน้าตาแบบไหนเราจะรู้ทันทีถ้าเห็นสัตว์ประเภทนี้เราคิดว่าเราเคยเป็นสัตว์ประเภทนี้บ้างไหมถ้าเคยเกิดขอเห็นภาพนั้น <c oughs> อย่างนี้เป็นต้น เห็นคนรวยแล้วก็อยากจะทราบว่าเราเคยรวยไหมเห็นคนจนแล้วก็ทาบอยากจะทราบว่าเราเป็นคนจนมาไหมก็รวมความว่าเราจะทราบได้ทุกอย่างเมื่อทราบได้แบบนี้ต่างกำลังขขาปุกเปนนวาสานอย่างรลึกชาติก็เป็นเหตุให้เราไม่มัวเมาในชีวิตมีความรู้สึกตัวตามความเป็นจริงการเกิดทุกครั้ง บางครั้งก็มีความร่ำรวยมีความสุขในทรัพย์สมบัติแต่ว่าความทุกข์ในความเป็นอยู่ของคนเหมือนกันหมดคือมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความแก่ขึ้นมาทุกวันในท่ามกลางขณะที่ทรงตัวอยู่ก็มีการป่วยไข้ไม่สบายมันก็ทุกข์และมีการพัดพราดจากของรักของชอบใจมีความปรารถนาไม่ค่อยสมหวังมีความตายในสุดเหมือนกันหมด เกิดเป็นคนจนก็แก่ก็ป่วยก็พัดพลาดจะขอรักของชับใจก็ตายเกิดเป็นคนรวยก็รู้จักแก่รู้จักป่วยพัดพลาดจะขอรักของชอบใจก็ตายมีฐานะใหญ่ก็เหมือนกันมีฐานะ,นะเล็กก็เหมือนกันรวงความเราก็จะมองเห็นว่าการเกิดการตายเป็นของไร้ประโยชน์มันเต็มไปด้วยความทุกข์ชาตินี้เราเกิดเป็นคนเราก็ทุกข์ ถ้าชาติหน้าเราไปเกิดเป็นคนอย่างนี้เราก็ทุกข์อีกทุกข์แล้วเป็นก็ตายแล้อน,นอกจากการเกิดเป็นคนเราก็ต้องใช้ปุพเพนิวาสารตญยาในชาติถอยหลังว่าก่อนที่เราจะมาเกิดครั้งนี้เราเคยเกิดเป็นสัตว์นรกบ้างไหมเคยเกิดขุมไหนบ้างขุได้กิครั้งขอดูภาพอย่างนี้จะเห็นชัด แล้วต่อไปถ้าเห็นอย่างนั้นแล้วก็ขอดูภาพต่อไปว่าก่อนที่จะลงนรกนี่เป็นการดูถอยหลังเราเองเราเกิดเป็นคนมีฐานะเป็นยังไงทําบาปประเภทไหนบ้างจึงได้ลงนรกขมนี้ภาพนั้นก็จะปรากฏมันไม่เชยภาพประเภทเขียนที่ข้างฟ้านะเป็นการสแสดงออกอย่างจริงจังในภาพนั้นขณะที่เราเถวายทุกขเวทนา ถ้าเป็นถ้าสามารถทำอย่างนี้ได้เราก็จะมีความสุขใจอยู่จุดหนึ่งคิดว่าขึ้นเชื่อว่าความชั่วประเภทนี้ที่ทำให้เราต้องตกนรกเราจะไม่ปฏิบัติต่อไปอีกเราจะปฏิบัติเฉพาะจุดข,ขึ้นความดีหลังจากนั้นแล้วก็เดินหน้าต่อไปถอยหลังเข้าไปอีก่อน,นอกจากจะตกนรกแล้วเราเคยเกิดบนสวรรค์บ้างไหม เคยเกิดเป็นเทวดาชั้นไหนบ้างเคยเกิดเป็นนางฟ้าชั้นไหนบ้างเคยเกิดเป็นพรหมบ้างไหมอย่างนี้ภาพเก่าๆของเราจะก็จะปรากฏเคยเกิดเป็นผู้หญิงเคยเกิดเป็นนางฟ้าบ้างผู้ชายเคยเกิดเป็นเทวดาบ้างทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเคยเกิดเป็นพรหมบ้างแล้วก็ถอยหลังไปดูกฎโค้งกรรมความดี ว่าก่อนที่จะมาเกิดเป็นเทวดาเกิดเป็นนางฟ้าเกิดเป็นเทวดาเป็นพรหมนี้เราทําความดีอะไรไว้ไอ้อความดีประเภทนั้นจะส่งผลให้เรามีความสุขเมื่อเราถอยหลังเข้าไปทราบตามนี้แล้วอารมณ์ใจก็จะประสุขเราคิดว่าขึ้นชื่อว่าสวรรค์มีความสุขเราต้องการขึ้นว่าสพมภโลกมีความสุขเราต้องการทั้งแม้ว่าจะเป็นความสุขชั่วคราว สวัญก็ดีพรมโรคก็ดีมีความสุงชั่วคราวทั้งหมดบุญวัสานาบารมีเรากลับมาทุกข์ใหม่อย่างน้อยที่สุดเราก็พักทุกขชั่วคราวแต่ดินแดนที่มีความสุขจริงๆมีที่ไหนมีความสุขแล้วไม่ทุกขต่อไปนั่นคือนิพพานในเมื่อเรารู้การเวียนว่ายตายเกิด Under ara, มมอัาเด้นน้าบุกเ์ปวาสัญญาอใกล้เกิดเป็นคนมันเปขอไม่แน่ บางครั้งก็พัดลงบายภูมิเป็นสัตว์นรกบ้างเป็นเปรตบ้างเป็นสุรกายบ้างเป็นสติชานบ้างเป็นคนมีความทุกข์บ้างบางครั้งได้สายบุญบารมีของเรามีความดีเป็นเทวดาบ้างเป็นนางฟ้าบ้างเป็นพรหมบ้างในเมื่อเห็นการเบียนไหวายเกิดในวัฏฏะนับชาติไปทวนอย่างนี้เราก็เบือ่อ ถ้าเบื่อในร่างกายเบื่อในความเกิดนั่นก็หมายความว่าถ้าตายจากความไม่คนเป็นปัจจัยเกิดนิพพานอันนี้เนืได้กําลังปกบรณนิวาสันติยาณรสชาตินะเขาทุกคนทําให้คล่องตอนนี้ไปก็ถึงเวลาที่จะแนะนําการเจริญกรรมฐานในด้านองมโนยิทธิคําว่ามโนยิทธิแปลว่ามีฤิ์ทางใจ ในกหมายความว่าเราใช้กําลังใจฤทธ์แปลเป็นฤทธิ์คือเราจะไปได้เฉพอใจปโนยทิทธินี่อันดับแรกทุกคนปฏิบัติจะต้องได้ที่ปิกุยาญก่อนหลังจากนั้นครูก็จะแนะนําให้ปฏิบัติให้เป็นสุภระจุลามณีเจดีสถานพอ,อเคลื่อนไปได้อย่างนี้ถือว่าเป็นเมื่อทิพย์กุยาญของปัญญา อยากพุทธุราโมนีเจดีสถานแล้วถ้ามีกำลังใจพอเขาจะแนะนำให้ไปรู้จักผีพานีเ่เพื่อ็ิการเพื่อความสงสัยที่พระเจ้าทรงตรัสว่าคนเกิดมาแล้วตายแล้วมีสภาพไม่ศูนเกิดไปเกิดมาแล้วตายจากความเป็นคนถ้ามีจิตมีเศร้าหมองไปสว่อบายภูมีแรกองเป็นต้นถ้าจิตพอใสในดันได้เขาก็สนก็ไปสู่สุขติมีสวรรค์เป็นต้น เป็นการวิสูทธิ์ในเสภาบุญงยิทงินี้เราจะได้ญาณแปดอย่างถ้าทำให้กล้องครึ้นหนึ่งที่จุกุญาณเห็นผีเห็นดวงใดเห็นรกเห็นสวรรค์เห็นทุกอย่างได้ตามที่เราต้องการที่ตาเนื้อไม่เห็นเป็นการทีสองโจตัวประปาฏิญานรู้จักการเกิดและการตายของคนและสัตว์เห็นหน้าคนเห็นหน้าสัตว์ เราจะทราบได้ทันทีว่าคนคนนี้สัตว์ตัวนี้ก่อนจะเกิดเป็นมนุษย์มาจากไหนมาจากสวรรค์หรือมาจากฟอมม,มมาจากนรกเปรตเราทราบได้พอได้ยินชื่อคนตายด้ยเราจะทราบได้ทันทีว่าข่าววันนี้ตายแล้วไปอยู่ที่ไหนถ้าบังเอิญญาตเขาเราตายพวกคนเราตายเราต้องการจะทราบก็ติดตามเข้าไปเลยลูกข่าวว่าตายเขาเวลานี้เขาอยู่ที่ไหนเราไปหาเขาเลย เขามีความสุขแล้วมีความทุกข์เราจะรู้เขาต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้างเราจะทราบเขาจะบอกอเราให้ <c oughs> แล้วก็ทําตามนั้นถ้าก็มีความทุกข์อยู่จะก็จะมีความสุขต่อไปก็เจโตบริยา,ยานคือรู้จิตใจคนอื่นและรู้ใจเราเองด้วยต่อไปก็เป็นปุนเพนิวาสามตุญานรรชาติได้ต่อไปก็เป็น เอาตีต่างทยานรู้เการในอดีตถึงการข้างหน้าะเจ็ตยังไงอน,นาคตตัางทยานรู้เหการในอนาคตอดีตกที่แล้วมาอนาคตตัางทยานรู้เหการข้างหน้าระยะฐา,าปัจจุปนังทยานรู้เวลานี้ใครอยู่ที่ไหนมีความสุขหรือความทุกข์ยะยะากมุตายานรู้จักว่าอะไรเป็นเหตุขึ้นความสุขอะไรเป็นเหตุขึ้นความทุกข์ขอพูดยอด่อๆต่อไปก็เป็นวิธีปฏิบัติ การปฏิบัติที่มีผลตามนี้อันดับแรกขบรรดาญาโยุทธบริษัททุกคนอันดับแรกนะให้กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าให้ใจออกให้รู้อยู่ให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้ แต่ว่าการรู้ลมหายใจเข้าจะออกที่ถ้าบังเอิญลมหายใจเบาเกิดไปก็อย่าเร่งรัดให้หนักเพราะถ้าไปเร่งรัดร่างกายจะเหนื่อยปล่อยไปลมหายใจจะแรงและลมหายใจจะเบาถือว่าเป็นเรื่องของลมหายใจเราไม่บังคับลมหายใจเรามีหน้าที่อย่างเดียวเอาจิตเข้าไปรับทราบว่าเวลานี้ให้ใจเข้าหรือเวลานี้ให้ใจออก แล้วในช่วงนั้นต่อไปก็มีภาวนาควบคู่กันไปใช้คำภาวนาสี่คำคือนะมะพะทะเวลาให้ใจเข้านึกว่านะมะเวลาให้ใจออกนึกตามะพะทะเนาะอ <c oughs> ย,ย่าอย่ารีบเกินอย่าเร่งเกินไปจะเหนื่อยนะปล่อยไปตามสบายสบายร่างกายให้ใจเร็วให้ใจช้าเป็นเรื่องของร่างกาย <c oughs> ยืยันว่าเวลาให้ใจเข้านึกตามวนะันมะมะนีใ่ใจออกนึกตามอภาทะตอนี้การที่จะฝึกอย่างนี้อันดับแรกจะต้องได้ทิศขุยายก่อนการภาวนานี่เวลาฝึกจริงๆครูคพูดแนะนำขยายภาวนาประมาณสิบนาทีในช่วงเวลาที่ภาวนาสิบนาทีเนี่ยเขารรดาญ่าโยมุบริษัททุกคน เวลานั้นจงอย่าอยากรู้อยากเห็นอะไรเป็นอันขาด